สวัสดีครับสำหรับเนื้อหาในบทที่ ห้า นะครับ เรื่องภาวะผู้นำ กับการจูงใจนะครับ จะเป็นการพูดถึงเรื่องของ เมื่อตอนที่หนึ่งนั้นเราพูดไปถึงเรื่องของความหมายเรื่องของ ความสำคัญของการจูงใจนะครับ แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของ กระบวนการในการตอบสนองความต้องการของบุคคล นะครับทีนี้ในส่วนของ เนื้อหาในตอนที่ 2 นะครับ จะเป็นการพูดถึงเรื่องของ ประเภทของแรงจูงใจและเทคนิคการจูงใจนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเราแบ่งประเภทของการจูงใจนะครับ เราสามารถแบ่งประเภทของการจูงใจออกได้ทั้งหมด ห้า ประเภทด้วยกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าการจูงใจแบบแรกเราเรียกว่าการจูงใจโดยใช้วิธีเด็ดขาดนะครับ หรือ absolute motivation การจูงใจแบบแรกเนี่ยครับมันเป็นการจูงใจ เราใช้ว่าเป็นการจูงใจในเชิงลบก็ได้ นั่นหมายความว่า จะมีการกำหนด ขั้นตอนการทำงานนะครับ โดยจะมีการกำหนดกฎระเบียบขั้นตอนการปฏิบัติแล้วก็บทลงโทษ ถ้าหากฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตาม อันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปแบบหนึ่งของการจูงใจ แต่เราอาจจะบอกว่ามันเป็นการจูงใจในเชิงลบก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่ได้ปฏิบัติตาม ก็อาจจะเกิดการลงโทษ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ จากเบาไปหนัก เช่นอาจจะเป็นการว่ากล่าวตักเตือน อาจจะเป็นเรื่องของการ ลดเงินเดือน ตัดเงินเดือน ให้ออกไล่ออกนะครับ เป็นต้น นั่นก็คือเรื่องของบทลงโทษนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิธีการจูงใจรูปแบบหนึ่ง ก็คือทำให้พนักงานภายในองค์กรนั้นสามารถที่จะปฏิบัติงานได้ ภายในกรอบที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ ก็คือเป็นไปตามกฎระเบียบข้อบังคับนั่นเองนะครับ แบบที่สองนะครับ เทคนิคการหรือประเภทการจูงใจแบบที่สองเราเรียกว่าการจูงใจแบบยืดหยุ่น ปกติแล้วการจูงใจแบบยืดหยุ่นหรือว่า flexible motivation เนี่ยครับ ส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของ การ สร้างความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง หรือระหว่างผู้นำกับผู้ใต้บังคับบัญชา โดย โดยมุ่งเน้นวัตถุประสงค์ของการเลือกใช้การจูงใจแบบนี้ก็คือเพื่อที่จะ สร้าง ให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจกัน แล้วก็เกิดการยอมรับกัน รวมถึงก่อให้เกิดความร่วมมือในการที่จะทำงานด้วยกันนะครับ โดยที่ทั้งสองฝ่ายทั้งผู้นำแล้วก็ผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย ได้รับผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วประโยชน์ก็จะไปตกกับองค์กรนั่นเอง ต่อมานะครับ ประเภทของแรงจูงใจแบบที่สามเราเรียกว่าแรงจูงใจแบบต่อรอง คำว่าแรงจูงใจแบบต่อรองนั่นหมายความว่า ตัวผู้นำเองเนี่ยจะเป็นคนกำหนดนะครับ โดยยื่นข้อเสนอนะครับ หรือข้อต่อรองนะครับ ก็คือ เป็นข้อแลกเปลี่ยนว่าถ้าผู้ใต้บังคับบัญชานั้นสามารถที่จะปฏิบัติงาน ตามที่ต้องการ และก็สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้เนี่ยจะได้รับผลตอบแทนเป็นอะไรบ้างนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตัวเงินก็ได้นะครับ เช่น ได้รับเงินโบนัส ได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ หรือว่าได้รับเงิน โอ ที เป็นต้นนะครับ ในขณะที่อาจจะไม่ใช่ตัวเงินก็ได้นะครับ แรงจูงใจแบบนี้ก็คืออาจจะอยู่ในรูปของการขึ้นเงินเดือนนะครับ หรืออาจจะอยู่ในรูปของการยกย่องชมเชยนะครับ เป็นต้น หรืออาจจะได้เป็นวันหยุดแทน แทนที่เราจะได้เป็นเงินเดือนนะครับ หรือเป็นค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงิน ต่อมาแบบที่สี่เราเรียกว่านะครับ เป็นแรงจูงใจโดยการแข่งขันนะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า competitive motivation แรงจูงใจแบบแข่งขันนะครับ เช่นเราระบุไปเลยว่า ถ้าพนักงานขายยกตัวอย่างนะครับ เช่นถ้าพนักงานขายคนใดเนี่ยมียอดขายถึงเป้านะครับ และได้ยอดขายสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งนะครับ จะได้ค่าตอบแทนหรือค่านายหน้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลำดับที่สองจะได้ค่าตอบแทน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลำดับที่สามได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการจูงใจ โดยมีลักษณะของการแอบแฝงให้พนักงานเนี่ยปฏิบัติงานโดยพยายามที่จะแข่งขันกันเพื่อให้ตัวเองได้รับรางวัลที่สูงที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นไปกับพวกการแข่งขันหรือการจูงใจในลักษณะที่เป็นพวกพนักงานขายเป็นต้น สุดท้ายเป็นการจูงใจโดยวิธีการจูงใจตนเองเราเรียกว่า self motivation การจูงใจโดยการจูงใจตนเองเนี่ยครับมันมันจะเหนือกว่าการจูงใจแบบที่หนึ่งถึงแบบที่สี่นั่นหมายความว่าการจูงใจแบบนี้ครับตัวพนักงานเองครับคือคือตัวองค์กรเนี่ยจะต้องสร้างให้พนักงานรู้สึกผูกพันกับองค์กร และเต็มใจที่จะปฏิบัติงานทุ่มเทการทำงานให้กับองค์กรนะครับ โดยทำให้พนักงานรู้สึกรัก รู้สึกผูกพัน รู้สึกอยากจะทุ่มเทพัฒนาปรับปรุงให้องค์กรมันดีขึ้น ถ้าพนักงานมีความรู้สึกรักกับองค์กร ผูกพันกับองค์กรนะครับ เขาจะจะจะปฏิบัติงานอย่างดีเยี่ยมอย่างทุ่มเท โดยโดยไม่ต้องใช้เครื่องมือจูงใจตัวที่หนึ่ง สอง สาม สี่เลยนะซึ่งถ้าถามว่าแรงจูงใจแบบไหนเป็นวิธีการจูงใจที่ยากที่สุดเลยก็คือแบบที่ห้า เพราะจะต้องอาศัยเวลานะครับ จะต้องอาศัยความไว้วางใจ จะต้องอาศัยความเชื่อใจนะครับของผู้นำกับผู้ใต้บังคับบัญชา ต่อมาหัวข้อถัดมานะครับสำหรับในส่วนของเอ่อเนื้อหาในตอนที่สองนะครับ ก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของเทคนิคการจูงใจนะครับ ซึ่งถ้าเราแบ่งเทคนิคการจูงใจนะครับ เราจะแบ่งเทคนิคการจูงใจทั้งหมดห้าแบบด้วยกัน หนึ่ง ก็คือการจูงใจโดยใช้งานนะครับ สอง คือการจูงใจโดยใช้ผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินนะครับ สาม ก็คือการจูงใจโดยใช้ผลตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงินนะครับ แล้วก็สี่เป็นการจูงใจ โดยการสร้างบรรยากาศหรือสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงานนะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นการจูงใจในรูปแบบของสวัสดิการนะครับ อันนี้มาดูการจูงใจแบบแรก ครับสำหรับการจูงใจแบบแรกเนี่ยครับ เราเรียกว่าการจูงใจโดยใช้งานนะครับ ลักษณะของการจูงใจแบบใช้งานเนี่ยมันก็สามารถแบ่งย่อยออกได้อีกทั้งหมด หก วิธีด้วยกันนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือเป็นการกำหนดลักษณะเฉพาะของงานหรือเราเรียกว่า job specification นะครับ การกำหนดลักษณะคุณลักษณะของงานนะครับ เขาบอกว่า มันเป็นตัวบอกว่าพนักงานเนี่ยจะต้อง ทำงานอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีลักษณะงานเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งตรงนี้ครับ เราอาจจะมีการกำหนดรูปแบบของงานที่มันมีงานที่ มีอิสระในการตัดสินใจ เป็นงานที่ น่าสนใจนะครับ หรือแม้แต่เป็นงานที่มีความแปลกใหม่ มีความท้าทาย หรือเป็นงานที่ได้เจอกับบุคคลภายนอก ไม่ใช่เป็นงานที่นั่งโต๊ะหรือทำงานโดยประจำนะลักษณะแบบนี้ครับก็จะถูกกำหนดลงไปในลักษณะเฉพาะของงานนะครับ ต่อมาแบบที่สองก็คือเป็นลักษณะของการมอบหมายงาน การมอบหมายงานก็จะเป็นการจูงใจแบบหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ การมอบหมายงานมันก็จะเกี่ยวข้องกับการมอบหมายอำนาจ มอบหมายหน้าที่ และก็มอบหมายความรับผิดชอบ นั่นหมายความว่าถ้าพนักงานรู้สึกว่าตนเองมีอำนาจนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งในการจูงใจให้เขาทำงาน ตั้งใจทำงานนะครับ แล้วก็มุ่งมั่นทุ่มเทกับการทำงานนะครับ โดยอยู่ภายใต้หน้าที่และความรับผิดชอบที่ได้รับไปด้วยนะครับ อันที่สามเทคนิคการจูงใจด้วยงานนะครับ ก็คือใช้วิธีการเพิ่มพูนความรู้นะครับ โดยการ อา อาจจะมีรูปแบบการฝึกอบรมการพัฒนาพนักงานนะครับ โดยอาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาดูงาน อาจจะเป็นเรื่องของการสัมมนา อาจจะเป็นเรื่องของการประชุม อาจจะเป็นเรื่องของการอบรมก็ได้นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีรูปแบบของการ อบรมในรูปแบบของการ reskill หรือ upskill มากมายหลายแบบนะครับ รวมถึงทั้ง รูปแบบการอบรมที่เป็นออนไลน์นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็เป็นวิธีการหนึ่งในการที่จะจูงใจให้พนักงานทำงานนะครับ ถัดมานะครับก็เป็นเรื่องของการกำหนดรายละเอียดของงาน สำหรับการกำหนดรายละเอียดของงานนะครับ ก็เป็นวิธีการในการจูงใจแบบหนึ่งก็คือ เราสามารถที่จะทราบ ทำให้พนักงานได้ทราบถึง ขอบเขตหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ รวมถึงเรื่องของ การกำหนดเนื้องานที่ชัดเจนนะครับ ว่าครอบคลุมการทำงานในส่วนไหนบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นการกำหนดตัว คำบรรยายลักษณะงานหรือ job description นั่นเองลงไปนะครับ ว่างานนี้ต้องทำหน้าที่อะไร ก็จะทำให้พนักงานรู้ว่า งานเนี้ยมันมันมีความยาก มันมีความง่าย มันมีความท้าทายอย่างไรบ้างนะครับ ถัดมาก็คือเป็นวิธีการจูงใจโดยการที่เราระบุเรื่องของ career path หรือเส้นทางสายอาชีพหรือความก้าวหน้าในการปฏิบัติงาน เราเรียกว่า job advancement นะครับ เขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าพนักงานได้ทราบว่าเราทำงานไปแล้วเนี่ยมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับ ซึ่งมันเป็นธรรมดาของทุกคนอยู่แล้วว่า ถ้าเราเข้ามาทำงานณวันนี้ เราคงไม่ได้อยากจะอยู่ในตำแหน่งนี้จนเกษียณอายุ หรือจนจนอยู่ไปสิบปียี่สิบปี เราก็อยากจะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ขึ้นไปเป็นหัวหน้าขึ้นไปเป็นผู้บังคับบัญชา ฉะนั้นการกำหนด ความก้าวหน้าในงาน แล้วก็แจ้งให้พนักงานทราบนะครับ ก็จะเป็นตัวที่ทำให้สามารถที่จะจูงใจการปฏิบัติงานของพนักงานได้ เพราะเขาเห็นโอกาสในการก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตนนะครับ สุดท้ายก็คือเป็นการแจ้งผลการปฏิบัติงานนะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า job supervision นะครับ supervision ขออภัยนะครับ สำหรับ job supervision เนี่ยครับเขาบอกว่า บางครั้งนะครับ เวลาที่เรา มอบหมายให้พนักงานทำงาน แล้วเราประเมินผลการทำงานของพนักงานนะครับ สิ่งหนึ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นก็คือมีการแจ้งผลการปฏิบัติงานนะครับ หรือเรียกว่าเป็นการ feedback พนักงานว่าการทำงานของพนักงานนะครับ มีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรบ้าง มีข้อดี มีข้อเด่นอะไรบ้าง และมีสิ่งใดที่ควรจะปรับปรุง ซึ่งไอ้ไอ้ข้อชี้แจงที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ควรจะปรับปรุงนะครับ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้พนักงานนะครับ เกิดเกิดการจูงใจให้ให้ตนเองเนี่ยพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นในในการประเมินครั้งถัดไปหรือรอบถัดไปหรือปีถัดไปนะครับ ถัดมานะครับตัวที่สองนะครับ เทคนิคการจูงใจตัวที่สองก็คือการจูงใจที่เป็นตัวเงิน นะครับ ซึ่งในสไลด์เนี่ยจะไม่ได้พูดถึงนะครับสำหรับเทคนิคการจูงใจด้วยผลตอบแทนที่เป็นตัวเงินนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของเงินเดือนนะจะเป็นเรื่องของการขึ้นเงินเดือนขึ้นค่าจ้าง นะครับ หรือการให้โบนัสนะครับ หรือแม้แต่การจ่ายค่าล่วงเวลารวมถึงเรื่องของการจ่ายค่าคอมมิชชั่นหรือค่านายหน้านะครับ หรือเปอร์เซ็นต์จากยอดขายนะครับ พวกนี้ครับถือว่าเป็นการจูงใจที่เป็นตัวเงินทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ซึ่ง ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่เราพูดถึงการจูงใจเนี่ย พนักงานหรือคนทั่วๆไปครับ ก็จะเข้าใจเข้าใจว่าเทคนิคการจูงใจมีเพียงแค่ การใช้เงินในการจูงใจนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย รูปแบบหรือเครื่องมือในการจูงใจหรือเทคนิคหรือประเภทของการจูงใจมันมีหลาย ๆ แบบนะครับ ถัดมานะครับ ในสไลด์นี้ก็คือเป็นการพูดถึงเทคนิคการจูงใจที่ไม่ใช่ตัวเงิน หากเราพูดถึงเทคนิคการจูงใจที่ไม่ใช่ตัวเงินนะครับ นักศึกษาจะเคยเห็นนะครับว่า อย่างพวกร้านร้านฟาสต์ฟู้ดนะครับไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดนะครับ เขาจะมีการยกย่องชมเชยพนักงานประจำเดือนนะครับ พนักงานที่มีการปฏิบัติงานดี มีการให้บริการที่ดี มีคุณภาพการให้บริการที่ดีครับ ซึ่งตรงนี้ครับการยกย่องชมเชยนะครับ มันก็ จะทำให้พนักงานเนี่ยมีความรู้สึกว่า ตัวเองอยากจะได้รับความชื่นชมยินดี แล้วก็ การประกาศให้บุคคลทั่วไปได้รับรู้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นเครื่องมือจูงใจตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ตัวเงิน อันที่สองนะครับก็คือใช้วิธีการเลื่อนตำแหน่งหรือว่าการโปรโมทงานนะครับ ให้พนักงานได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือไปปฏิบัติงานในพื้นที่อื่นที่ ที่มีความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น หรือมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ยกตัวอย่างเช่น จากเดิมนะครับเคยเป็น ผู้จัดการอยู่ในธนาคารที่เป็นสาขาต่างอำเภอ ก็มาอยู่ในในเมือง มาอยู่ในจังหวัดใหญ่ๆเป็นต้น อันนี้ครับก็คือเป็น ลักษณะการจูงใจโดยการเลื่อนตำแหน่ง ถัดมานะครับก็คือเป็นการจูงใจโดยการเปิดโอกาสให้พนักงานเนี่ยได้ได้มีโอกาสได้พัฒนาศักยภาพของตนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฝึกอบรมเรื่องของการ ศึกษาดูงานหรือการให้ทุนการศึกษากับพนักงานในการที่จะเรียนต่อเป็นต้นนะครับ ถัดมานะครับก็คือเรื่องของการ ทำให้พนักงานรู้สึกว่างานที่ตนทำงานอยู่ครับเป็นอาชีพที่มีความมั่นคง สมัยก่อนเวลาที่เราพูดถึงเรื่องความมั่นคงในการทำงานเนี่ยคนก็จะไปนึกถึงข้าราชการเป็นอย่างว่าว่าเราทำงานไปจนเกษียณอายุ แต่นี่ในในมุมมองของภาคเอกชนนะครับเราก็สามารถที่จะใช้เทคนิคการจูงใจโดยการสร้างให้พนักงานรู้สึกว่างานที่เขาได้ทำครับถึงว่าถึงแม้ว่าจะเป็นบริษัทเอกชนก็ตามแต่มีความมั่นคงในการทำงานมีการจ้างงานนะครับ ตลอดระยะเวลานะครับ สุดท้ายก็คือการทุ่มเทเอาใจใส่แล้วก็การ เอ่อเห็นอกเห็นใจการดูแลเอาใจใส่พนักงานเป็นอย่างดีนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ เครื่องมือการจูงใจแบบหนึ่งนะครับโดยตัวผู้นำเองครับอาจจะพยายามที่จะ ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของพนักงานให้กำลังใจพนักงานตรงนี้ครับก็เป็นเครื่องมือในการจูงใจให้พนักงานทุ่มเทที่จะทำงานนะครับนอกเหนือจากเครื่องมือตัวอื่น นะครับ ถัดมานะครับเทคนิคตัวที่สี่นะครับก็คือเป็นการจูงใจโดยใช้สภาวะแวดล้อมนะครับการจูงใจโดยใช้สภาวะแวดล้อมนะครับก็คือเป็นการสร้างบรรยากาศภายในองค์กร หรือแม้แต่การพยายามทำให้ภายในองค์กรนะครับมีสภาวะแวดล้อมมีบรรยากาศในการทำงานที่มัน สะดวกสะอาดปลอดภัยนั่งทำงานและสบายใจนะครับมีแสงเพียงพอรู้สึกไม่อึดอัดรู้สึกเป็นกันเองหรือบรรยากาศภายในองค์กรเนี่ยเอื้อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์กล้าที่จะแสดงออกทางความคิดหรือเสนอแนะข้อมูลต่างๆลักษณะแบบนี้ครับเป็นการ จูงใจโดยการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เอื้อต่อการทำงานให้พนักงานที่จะกล้าทำงานทุ่มเทการทำงานนะครับ และสุดท้ายของสไลด์นี้นะครับก็เป็นการพูดถึงเรื่องเทคนิคการจูงใจโดยใช้ สวัสดิการในการจูงใจนะครับ ซึ่งการใช้สวัสดิการสวัสดิการในการจูงใจเนี่ยครับเขาบอกว่า มันแบ่งออกได้หลายรูปแบบนะครับ อันที่หนึ่งนะครับก็คือการอำนวยความสะดวกทั่วไปนะครับ เช่น มีโต๊ะเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆให้กับพนักงานเป็นต้นนะครับ หรืออาจจะรวมไปถึงเรื่องของการมีรถรับส่ง การมีเครื่องแต่งกาย การมีอาหารกลางวันให้เป็นต้น พวกนี้ครับถือว่าเป็นความอำนวยเป็นการอำนวยความสะดวกทั่วไปนะครับ แบบที่สองก็คือเป็นการให้บริการด้านสุขภาพนะครับ เราจะเห็นว่าหลายๆบริษัทเนี่ยครับมี มีงบในการรักษาพยาบาลทั้งของตัวพนักงานเองนะครับ หรือแม้แต่ตัวบุตรหลาน หรือแม้แต่ตัวของพ่อแม่เป็นต้นนะครับ อันนี้อันนี้หมายถึง สวัสดิการด้านสุขภาพของบริษัทเอกชนนะครับ บางบริษัทก็ก็มีการกำหนดเรื่องของ การให้ ตัดแว่นฟรีเป็นต้นตรวจสุขภาพประจำปีเป็นต้นนะครับ พวกนี้ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของการจูงใจโดยใช้สวัสดิการ อันถัดมานะครับก็เป็นเทคนิคการจูงใจนะครับ โดยการ ให้บริการด้านนันทนาการสำหรับการให้บริการด้านนันทนาการนะครับ มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ เล่นกีฬา การจัดมุมดนตรี มุมคาราโอเกะ มุมพักผ่อน มุมกาแฟนะครับ รวมถึงเรื่องของการท่องเที่ยวทัศนศึกษา ดูงานนอกสถานที่นะครับ หรือแม้แต่เรื่องของการจัดกิจกรรมสังสรรค์ประจำปีนะครับ ทั้งสงกรานต์ทั้งปีใหม่เป็นต้น อันนี้อยู่ในกระบวนการในเรื่องของการจูงใจโดยการให้บริการด้านนันทนาการ อันถัดมานะครับเป็นการบริการด้านการศึกษานะครับ ก็อาจจะอยู่ในรูปของการให้ทุนการศึกษา หรือการให้งบที่ใช้ในการฝึกอบรมพนักงานนะครับ ลักษณะแบบนี้ครับมันก็เป็นวิธีการจูงใจแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าพนักงานรู้สึกว่า เมื่อตัวเองได้เข้ามาทำงานแล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาการทำงานนะครับ ได้ได้มีสิทธิ์ได้มีงบ ได้มีเงินที่จะใช้ในการอบรมพัฒนาตนเองนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน สุดท้ายก็คือเป็นการบริการด้านของเศรษฐกิจนะครับ ก็จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การให้บริการเช่นเรื่องของประกันสังคม เรื่องของการให้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ซึ่งพนักงานออกส่วนหนึ่งแล้วก็นายจ้างออกส่วนหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคในการจูงใจในกลุ่มของสวัสดิการนั่นเองครับผม